กรณีของคุณทักษิณที่ปิดรายการไปเอาให้ครบ เมื่อวานนี้6 โมงเย็น ถึง 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ ร้านเยี่ยมใต้สาขา เขาเรียกอะไรนะ
เดอะคริสตัลค่ะถนนชัยพฤกษ์
The Crystal เป็นยังไง
เมื่อวานมีภาพนี้เกิดขึ้นค่ะคุณทักษิณทุนคุณพวงเพชร
ใครโพสต์
คุณพวงเพชรบอกยินดีกับคุณณัฐวุฒิด้วยที่เปิดร้านเยี่ยมใต้สาขา2แล้วก็เป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นบุคคลในภาพ คุณทักษิณชินวัตรมาทานอาหารค่ำที่ร้านนี้ในภาพเนี่ยมีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกมีคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวคุณทักษิณแกนนำกสสเพื่อไทยก็หลายคนนะคะมีคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
มีรัฐมนตรีเนี่ย1 2โอ้รัฐมนตรีหลายคนนะ
ใช่รัฐมนตรีเกรียงกันตินันด้วย
คุณอนุทิน รัฐมนตรีเกรียงรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
รัฐมนตรีธรรมนัสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีพวงเพชร
แล้วสสก็หลายท่านมีคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครูมานิตสังพุ่ม
ที่ใส่เสื้อลายนั่นน่ะ
ค่ะ
ซ้ายมือสุด
แล้วก็มีคุณอรรถกรศิริรัตยาธรรัฐมนตรีช่วยเกษตรของพลังประชารัฐก็มาด้วยนะคะ
อ๋อนี่
เขาบอกบรรยากาศนี่การรับประทานอาหารเป็นไปอย่างชื่นมื่นค่ะ คุณพวงเพชรเนี่ยโพสต์ภาพและเขียนข้อความว่าร่วมแสดงความยินดีกับพี่เต้นณัฐวุฒิใสเกื้ออดีตผอ.ครอบครัวเพื่อไทยในโอกาสเปิดร้านอาหารเยี่ยมใต้สาขา2 The Crystal ถนนชัยพฤกษ์นนทบุรี
อ้าวนี่ โอ้โห รวมตัวกันแน่นเลยนะ
ค่ะ
นี่เห็นภาพนี้ ก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างที่ผมบอกนี่แหละ แล้วก็จะต่อเนื่องไปสักนิดหน่อยระหว่างดูภาพนี้ไปท่านผู้ชม คือ มันมีกำหนดการแล้วนะ ที่อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้พักโทษปล่อยตัว ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเดินทางไปโคราชเนี่ยนะไป มีรายงานออกมาแล้วว่า เนี่ย เมื่อวานนี้มีศูนย์ประสานงานเครือข่ายสตรี 20 จังหวัดอีสาน นำโดยคุณพันวดีตันติชดินอันนี้เราจะคุ้นเคยเลยเมื่อตอนตั้งรัฐบาลเคยมีบทบาทพอสมควร หมายถึงแสดงความคิดความเห็นนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้ คนเสื้อแดงอีสานกำลังตื่นเต้นและดีใจที่จะพบกับนายทักษิณ ที่จะเดินทางมาภาคอีสานในรอบ 18 ปี ที่ผ่านมาไปเหนือกับใต้ใช่ไหม
ค่ะ
เชียงใหม่กับภูเก็ตใช่ไหม
ค่ะ
นี่ คุณพันวดีเนี่ยบอกเลย จะมาเป็นประธานฌาปนกิจนายวิชัยช่างเหล็กคนขับรถคู่ใจอ๋อ คนนี้เนี่ยเป็นคนขับรถ คงจะนึกออก
ซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนคุณทักษิณจะกลับมา
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วคุณทักษิณไว้วางใจมากเลยเป็นคนขับรถ จะไปเป็นประธานในงานฌาปนกิจหรือเผานายวิชัยช่างเหล็กคนขับรถคู่ใจ ที่วัดในเขตอำเภอศรีดา และขณะนี้แกนนำนปช.คนเสื้อแดงรวมถึงคนรักทักษิณนัดหมายจะเดินทางไปต้อนรับให้กำลังใจ หลังจากรอคอยมานานกว่า 18 ปี อย่างน้อยก็ต้องจังหวัดละ 1-2 คันรถเนี่ย
ใช่รถตู้ค่ะจะมากันจังหวัดละ 1-2 คันรถตู้รวมๆแล้วน่าจะเป็นพันคนจะใส่เสื้อแดงถือธงสีแดง
จะมารอรับที่วัดเลยตั้งแต่วันที่
มารอรับ
25 เลยนะ
ตอนเที่ยงค่ะจะได้เป็นจุดที่จะแสดงให้เห็นถึงพลังรักพลังศรัทธาว่ามันมีมากขนาดไหน แล้วก็เห็นบอกว่าประสานไปที่รัฐมนตรีกับแกนนำในระดับพื้นที่ให้ร่วมติดธงสีแดงบริเวณรอบหมู่บ้านจุดที่คุณทักษิณจะเดินทางไปแล้วก็เชิญชวนให้ใส่เสื้อสีแดงกันเพื่อแสดงพลังรักพลังศรัทธาบอกแม้ว่าอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดคุณทักษิณแต่ก็จะพยายามยืนตั้งแถวในจุดที่ใกล้ที่สุดเพื่อให้ได้จับมือ
โอ้โห อ้าวนี่จะเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนจับตาดู นายกไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านไปภารกิจต่างประเทศ
ยังไม่กลับนะ
ยังท่านกลับ27เลยไหมคะ ใช่
กำหนดการคุณเศรษฐา
24ท่านกลับ24ค่ะญี่ปุ่น 22 ถึง 24 พฤษภาคม
เอาที่25นะ แต่ครม.สัญจรครั้งต่อไปเนี่ยมิถุนาหรือกรกฎา
ก็ที่โคราชค่ะ
โคราช แจ้งท่านผู้ชมแบบนี้แล้วกลับมา